เอาก็ขอสวัสดีเหล่า hunter ทุกท่าน วันนี้ก็ผม Star Zea Channal เราจะเล่นเกม Monster Hunter Double Cross แล้ววันนี้เราจะมาล่ามอนที่เรียกได้ว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ ก็ คือ Gammoth แมมมอสสุดโหดแห่งแมมมอสสุดโหดแห่งโลกน้ำแข็ง ใช่ ผมบอกเลยว่าตึงมือเนี่ย งานนี้มีตึงมือ เออ เอ้ยไม่ดีวะตอนแรกว่าจะเล่น Left Style ไม่น่าไหววะ Aerial Style ก็ไม่น่าไหว งั้นเล่นบอลโลเหมือนเดิมแหละ เอาเปิดบังไคมาครับ ใช่บังไคแหละ skill ดีที่สุด เราจะเอาดาบเพลิงไปละลาย Gammoth กันนะครับนะ ซึ่ง ผมขอบอกเลยนะว่า Gammoth นี่เป็นบอสตัวหนึ่งที่ผมยกให้โหดกว่าทิกเล็กเลย ตามที่ถ้าใครเคยเห็นแอนิเมชันทิกเล็กที่มันสู้กับ Gammoth ก็น่าจะรู้นะว่า Gammoth เนี่ยมัน จับทิกเล็กทุ่มได้แบบโหดๆเลย ใช่ แล้วเราจะโดน skill ด้วยบอกเลยว่าโคตรแรง แรงแบบโอ้ยมันจะแรงอะไรขนาดนี้วะ ใช่ แล้วก็มันมี Switch Axe ของอันนี้ด้วยฮะอัสทารอสเออเดี๋ยวผมอาจจะเอา Switch Axe ของอัสทารอสไปตี มิซูซึเนะก็ได้ เพราะมิซูซึเนะมันแพ้สายฟ้า แต่ผมก็เล่น Long Sword เหมือนเดิมเลยผมเล่นอย่างอื่นไม่เป็นแล้วตอนเนี้ยนอกจาก Long Sword <laughs> เนี่ย Long Sword ของไอ้นี่ ซึ่งไอ้ลาทารอสนี่ก็จะแพ้น้ำแข็งนะ แล้วก็เอา <laughs> ใช่ ตี Gammoth เสร็จก็ครับ Long Sword Gammoth มันมีอยู่นะ Long Sword Gammoth Long Sword Gammoth อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่เนี่ยเราก็ครับ Long Sword Gammoth ไปตีแอสทารอสนี่แหละ พอตีแอสทารอสเสร็จใช่ไหมก็ตีมิซูซึเนะต่อเลยมิซูซึเนะแพ้สายฟ้าตามหลักโปเกมอน พอตีไอ้มิซูซึเนะเสร็จก็พอตีกาวินัสใช่กาวินัสมันจะมาตัวสุดท้ายเว้ย มา ไปเลยครับ ผมเพิ่งไปทำ quest ปลดล็อกมาหมดแล้ว3ตัว แต่ว่าไอ้นั่นมันยังไม่ปลดล็อกเฉยเลย มาตัวแรกก็คือแอสทารอสแต่ว่าทีหลังเราจะตีเรียงกัน ตามความง่ายนะ ไม่ใช่ตามความง่ายหรอก เอาเป็นว่าผมจะเรียงตามแบบชนะธาตุแล้วกันก็คือเราเอาดาบไฟใช่ไหมไปตี Gammoth ตี Gammoth เสร็จก็จะไปตีแอสทารอสที่ผมพูดไปแล้วก็ไปตีมิซูเนะปิดท้าย ในบรรดาหมดเลยนะทั้งทุกตัวในนี้ ผมว่ามิซูเนะน่าจะง่ายสุดแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายถึงกากนะ มันง่ายสุดอะคือพวกนี้มันโหดมาก แต่ว่ามิซูเนะก็คือน่าจะง่ายสุดแล้ว แต่อันดับหนึ่งที่ยากสุดผมก็ให้กาวินัส ผมจับทางตัวนี้ไม่ได้วะ ไม่ต่างจากผมสู้กับไอ้นั้นครั้งแรกเลยเว้ย มันชื่ออะไรวะ ไอ้นั่นแหละ จิโนก้ามังกรสายฟ้า มันความรู้สึกเดียวกันเลยเว้ย ผมสู้ครั้งแรกอะ คือแบบจะสู้มันยังไงวะ เออ ไม่ เอาเป็นว่าผมขอ จัดหนักจัดเต็มไม่มีออมมือเลยแล้วกันนะให้พวกนี้ผมขอไม่ออมมือให้มันไม่ได้นิดเดียว ถ้าผมจะ craft Max Potion ใช้อะไรวะ ลืม ไม่ใช่ พละเอ็กซ์ตร้า โอ้ย ผมอุตส่าห์ไปไล่ตัวนี้มาจัดเลยไหมล่ะ ยา buff พลังโจมตีแบบขั้นสูงสุด กับยา buff พลังป้องกันแบบขั้นสูงสุด Mega Armor Skin ต้องเอามาลองเอามาลอง นี่แหละ มันจะเป็น Armor Skin มันจะเป็นการ buff ความสามารถแบบไม่มีมันจำกัดไม่จำกัด แล้วก็ ตีแรงขึ้นมั้ง แล้วก็ buff ให้แรงขึ้นมั้งน่าจะแค่นั้นแหละ เออ โอ้สีแทบไม่ต่างกันเลยนี่หว่า มา Mega Armor Skin let's go เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะได้สู้นาน ออวิวดันมาแล้ว โอเคไปเลย แป๊บ4 นาทีเริ่มตีบอส จำไว้นะ แล้วค่อยเอาไปลบ ลบ ลบหารลบกัน เอาแล้วกัน สู้แบบไหนผมไม่ได้ดูเนี่ย นี่ไงฉากเปิดตัว จะเป็นลิงครับพวกบานโกะ ใช่ มันจะอย่างเงี้ยไม่ก็บังโกะ นี่ ฉากเปิดตัวไม่แหลกนะครับ ไม่ใช่เหมือนตอนแรก เพราะว่าตอนนั้นผมลืมปรับความคมชัดไว้เลยแหละ อ่ะ ไอพวกลิงเข้ามาหลบในถ้ำนะ แต่ว่า ความจริงก็ไม่ใช่ถ้ำ มันคือ Gammoth ที่ถูกน้ำแข็งฝัง คุณก็เห็นเลยนะว่าตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โห แล้วการโจมตีแต่ละครั้งของมันดูหนักแน่นมาก ใช่ ถ้าสู้ตัวนี้ เอาจริงนะ ผมแนะนำสไตล์กระโดดของ Dual Blade มันจะเล่นง่ายมากเลย แต่ว่าผมเกลียดไป craft แล้ว นี่ คุณเห็นตาไหมใช่แล้วครับ ผมไม่เห็น ใช่แล้วครับ ผมไม่เห็น นี่ไง โห ดูมีความแบบหนักแน่นเกรงขามแรงมาก ผมมารับรองเลยว่าการโจมตีของมันไม่ได้เหยียบผมเดียวเลยเป็นคลี่อ่ะ ไม่ให้ trap มาหน่อยเหรอ เฮ้ยเป็นบอสโลทงนะเว้ย ต้องให้ trap แล้วไม่ให้ trap จริงๆแบบเหมือนจินอก้าไงที่มันให้ trap มา เออ จินอก้ามันยังให้พิทฟอร์ trap เลย ทำไมตัวนี้ไม่ให้วะ นี่ทำไมกล่องว่างเปล่า <laughs> เออในกล่องมาดูว่างเปล่าจัดเลยอะ มากินยา buff กินยา buff hot drink แก้ละแก้หนาว ดูซิได้ stat เท่าไหร่ พลังป้องกัน226พลังโจมตี142ก็ buff ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เพราะว่าปกติมันแค่ อุ้ยเพิ่มขึ้นไปตั้ง20เลยนี่หว่า แล้วผมเห็นพลังโจมตีไฟธาตุไฟอ่ะมันจาก20เป็น26ด้วย ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์วะ3%มั้ง หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมเป็นคนคำนวณไม่ค่อยเก่ง เออ ไป let's go อาจจะ30%ก็ได้นะ 30%ของ120อันนี้อาจจะเป็นไปได้เว้ย อันนี้อาจจะเป็นไปได้ เอ้ยไม่น่าใช่แล้วทั้งนั้น ถ้า30%ก็ได้จะ damage พุ่งไป160แล้วทั้งนั้นอ่ะ เกือบ160ประมาณ150อะไรเงี้ยมั้ง โอ้ยแล้วกดลูกศรลงไม่ค่อยโดนเป็นไรวะคือผมเพิ่งไปปรับจอยผม ลิ้นพัน ผมเพิ่งมาจับโอ้ยลิ้นพันกันผมเพิ่งไปปรับจอยมาเว้ยปรับไปเล่นไอเกมไอภาคนะ เคอร์บี้ใช่ผมไปโหลดเคอร์บี้ ที่เป็นภาคหุ่นยนต์มาเล่นโคตรสนุกเลยผมอาจจะมาทำคลิป short ก็ได้ ไม่ใช่คลิป short หรอกลองเล่นคลิปลองเล่น มา เจอ Gammoth นี่ มันจะมีท่านะครับที่มันจะจับเราทุ่มนะบอกเลยว่าแรงจัด แล้วมันเป็นท่าล็อกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบสะบัดจอยหลบคุณก็จะโดน damage ที่โคตรแรง เอากดเคาน์เตอร์ไม่ทันวะสวยแล้ว อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ดีนะมันกระตุก นี่ไง สับไปสับไป แป๊บนึงนะคุณเห็นทางไหมเอาไว้หนีได้นะ ถ้าผมสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ย มาขอเล่นแท็บเลยกัน ขอลองผมเอาระเบิดสีเขียวนี่มาด้วยเอาไว้แบบโยนเล่น โอ้โห การโจมตีเข้ามานะครับเน้นแบบความหนักแน่นและรุนแรงล้วนๆเลย โอ้โหท่านี้ผมจำได้เลย ในโอ้ยกระตุกเลยกระตุกเลยโอ้อะไรวะเนี่ยเอฟเฟกต์เยอะเกิน ในถ้าคุณเล่นแบบ high rank นะมันจะมี skill พิเศษเว้ยมันจะทำท่าประมาณแหละแต่ว่า มันจะไม่เดินเดินมาข้างหน้ามันจะแบบเอาก้นกระแทกอะ get ป่ะ ซึ่งเป็นท่าที่โคตรน่ารำคาญเลย จริง นี่แหละท่าอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าแบบมันจะเอาก้นกระแทกแทนอะ เอ้ยเดินมาสักทีสิวะ อีกนี่จะโดนแล้วก็ไม่เดินมามันโดนอยู่นะแถบอันนี้ผมเคยลองอยู่ มันจะหลบไปไหนนักหนาวะ เดินมาใส่แท็บซี่อยู่ต่อหน้าแล้วนะ โอ้คำรามแล้ว แล้วก็ตอนนี้ skill บังไคมาแล้ว โอ้ย มันเจาะน้ำแข็งอยู่มันจะทำอะไรอะ โดนเรียงเนาะ พี่มันอยู่แค่นี้เดียวเดินมาเหอะ เปิดบังไคเราเลยกัน มาเรียบร้อยโดน spam R กัน spam R spam R spam R เดียว เรียบร้อย โอ้โหอุกระตุกเลย ติดสถานะเลยอันนี้น่าจะต้องกินด้วยนันเบอรี่ใช่ปะ หรือเปล่าวะ เอาดึงดึงดึงโอ้โห skill ดึงแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละผมบอกแล้วตัวนี้มันสู้สนุก อย่างน้อยมันก็ไม่โกงแบบจนสู้ไม่ได้เหมือนจินอก้า อะไรวะเมื่อกี้คุณไม่น่าจะเห็นอะไรเนาะ โอ้ยฟันว่าวรัว เอ้ยตัวใหญ่งี้วิ่งเร็ววะ ตามไม่ทันวะ ชึบสวยแล้ว เคาน์เตอร์ค้างเลยแล้วกันนี่ โอ้โหเอาหัวหลบไปซะด้วยสิ มีฟาดสองรอบอีกเยี่ยม spam R spam R พุ่งแล้วก็สับขาชึบชึบถ้าเราตีขามากพอจะล้มได้นะตัวนี้มันก็เป็นทุกตัวแหละตีขา นี่ไง ผมจะเน้นกด R Y บ่อยๆแล้วกันนะจะได้หลบ damage ได้ใช่นี่แหละ จุดเด่นของ long sword สไตล์โวโล ก็คือการหลบ damage ที่สุดจะ perfect ผมว่ามันหลบ damage ง่ายกว่าไอเดสไตล์ที่มันเป็นสไตล์ counter parry ดิอันนั้นเป็น parry ใช่มันคือ parry จริงๆอ่ะเพราะว่ามันใช้โลกสะท้อนเลย เฮ้ยกด <laughs> เคาน์เตอร์นะ กด skill กันแล้วนะเมื่อกี้กด Y กันแล้วนะโอ้งงว่ะแล้วทำไมผมไม่เอา skill counter มาวะมันมีระดับ2ด้วยผมลืมมา อุ้ยสวยแล้ว สวยแล้วสวยลืมดูเลือดฟันมันเกินโอ้โห ใจเย็นนะเพ่อย่าเพิ่งหันมาทุบนะ แป๊บนึงพี่เพิ่งหันมาทุบพี่ขอฟันอีกสักหนึ่งก่อนชึบ ชึบ ชึบ โอ้ยโดน skill นี้ว่ะงั้นผมไปอะให้นะ พอดีเลือดจะหมดเหลือครึ่งหลอดผมไม่ประมาทแน่ ใช่ผมประมาทหลายรอบแล้ว <laughs> ไปพี่ หมุนรัวๆถ้าผมเล่นในจอยผมจะหมุนเร็วกว่านี้อีก ใช่เพราะมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เล่นในจอยแหละแล้วแบบหมุนโคตรไวหลุดโคตรไวเทียบกับผมผมหลุดช้ามากเลย Gammoth ไม่ต้องปาเพนบอลใส่ก็ได้นะแบบมันไม่จะเป็นคือตัวใหญ่ขนาดนี้มันคงหนีไม่ได้หรอกมั้ง <laughs> ตัวมันใหญ่ขนาดนี้แบบคือเดินไปไหนก็เห็นหมดแหละเชื่อผมดิ เอา stack ฟ้าหมดเลยนี่หว่าสวยไม่เป็นไรฟันสดเอาก็ได้เจ็บเหมือนกัน ปุ้ยหลบกันดีกว่า <laughs> โอ้โห ผมบอกแล้วการโจมตีของมันมันเน้นแบบความหนักแน่น และรุนแรง ชึบชึบ ชึบชึบ นี่ไงน้ำแข็งแตกไปแล้ว มันจะ reset น้ำแข็งโดยการเอางวงจุ่มไปที่พื้นนะแล้วก็ สะบัดไอ้นั่นแหละ สะบัดน้ำแข็ง ให้มันรอบตัว ชึบ ชึบชึบ เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเดินแปลกๆวะ ใจเย็นนะพี่11 นาทีเองผมยังไม่ทันสะใจเลย เอ้ยยังไม่ได้กิน Mega Potion เลยเนี่ยบิสเทีย มาทำไมวะ <coughs> ไปกันต่อ พี่เพิ่งหนีพี่ ขอฟันก่อน เอา ผมมีเอฟเฟกต์หมดแล้วทั้งนั้น นี่ไง <laughs> พุ่งทะลุก้อนไอ้นี่มาเลย ฟันเป็นไง จังหวะนี้มาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เปิดบังไคครับ บังไคซัมบงซากุระ มา ตั้งแถบ เตรียมโดน รอบสอง เฮ้พี่ มาแล้วอย่างนั้นแหละ พุ่งมาอีก มาอีกนิดนึง ผมจะพยายามยืนหน้ากัน เวลาพุ่งมาจะได้พุ่งมาด้านหน้าโอ้โหยังไปเลย ผมถอยกันดีกว่า โอ้มันยืนอยู่ อะไรวะ เอาเฮ้ย เฮ้ยดีดีเอาดีดี เอาดีทำไมผมเล่นตอน ผมทำ quest ปลดล็อกมันโหดกว่านี้วะ เออ เอาจริงดิ อะไรวะเนี่ย ตายแล้วเหรอ sub quest ยังไม่ทันเสร็จเลย โอ้สุดยอดวะ ตายโคตรไว งงเลย เออ อะไรวะเนี่ย Gammoth Fang Gammoth Fang เออแล้วก็พวกวอตพวกนี้นะมันจะรีเอ้ยมันจะสามารถเก็บได้เยอะกว่าปกติ ใช่ กี่รอบก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นี่สี่รอบปะ เออนี่สี่รอบนี่แหละไป เป็นไง Gammoth ก็ Gammoth เถอะ ยังตีหน้าไม่แตกเลยเพราะผมตีแต่ท้องมันเว้ย แล้วก็คือแบบฟันเอาฟันเอาอ่ะเออโคตรโหดโคตรอันตราย trap มันตั้งไว้ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะคือแบบสมมตินะ สมมติมันเดินไปติด trap ใช่ไหม เชื่อไหมผมจะแบบตีแปะเดียวมันตายเลย เพราะแบบเลือดไม่ได้เหลือปิ่มๆแล้วคือแบบโอ้โหผมแน่เล่นมันหนักจริงว่ะ เรื่องของโคตรน้อยเลย คือดาบไฟโคตรโกงเลย ปานเพลิง ใช่ โอ้โหเดี๋ยวลองเอาดาบ Gammoth มาเล่นแล้วดาบ Gammoth ก็คือเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับนะ ใช่เพราะแอสทารอสในแพ้น้ำแข็ง เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเลย แล้วก็ชนะ Gammoth มันได้แบบ easy ผมอุตส่าห์แบบโอ้โหคาดหวังไว้สูงเพราะว่ามันเคยแบบเอาซะผมแตกไปตอนผมกำลังแบบพาทำ quest อยู่ใช่ ทำ quest ปลดล็อก Gammoth แหละ โดนตบแตกไปรอบนึงไม่รู้ตบแตกได้ไงแล้วทำไมรอบนี้ผมแบบเก่งขึ้นหรือวะแบบมา ได้ buff ตอนอยู่ต่อหน้าคนดูเนี่ยเฮ้ย ดาบคุ้นๆว่ะยุกุมุ ยุกุมุลองซอส ต้องลองคับมาเล่น ใช่ นี่ ขาด shell สองอัน ใช่แล้ว shell สองอันเองเหรอโอ้โหมันต้องไปตีอีกรอบใช่ไหมเนี่ยแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ shell เลยทำจริงคือถ้าเมื่อกี้ผู้ชมดูนะในรับของอ่ะได้อยู่แค่4 ชิ้นเองอ่ะ อะไรวะ มาดูที่เกาะนะ มาดูที่เกาะสิ คือถ้าเกาะ Gammoth มันได้ buff นะ คือครับเกาะ Gammoth เตรียมสู้เลยอะ ต้านไฟฟ้าอะไรเงี้ย ต้านแค่หนึ่งวะเออมันต้านไฟด้วยวะเอ้ยทำไมตัวดูแพ้ไฟมันต้านไฟวะดิ <laughs> What the hell man อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันแพ้ไฟแอสลอสเออไอ้นี่มันแพ้สายฟ้านี่วะ สวยแล้วผมจะไปสู้เนี่ย มันมีตัวแพ้สายฟ้า คือมันจะแอสลอสมันต้านสายฟ้า ไอ้นี่ก็แพ้สายฟ้า เวลากันเองต้านสายฟ้าไหมไม่ต้าน ไอ้นี่ต้านสายฟ้าไหมเฮ้ยไอ้นี่ต้านวะ แต่พลังป้องกันมัน22เหรอ ถ้าเทียบที่ผมใส่ตอนนี้คือลาสลอสก็คือลดไปนิดหนึ่ง มันคงไม่แรงขนาดนั้นหรอกเนาะ ไอ้ลาสลอสไม่แพ้น้ำด้วยเหรอวะ <laughs> งง เนี่ยแอสลอสมันแพ้ นี่คือเกาะแอสลอสครับ แพ้น้ำแล้วก็น้ำแข็งก็ เอาดาบ Gammoth ไปตี ใช่เล่นสไตล์เดิม แต่ว่า เกาะอันนั้นยังไม่ได้คาบใหม่หรอกเกาะเดิมมันเลยดีแล้ว เออจะว่าไปลาลอสก็เป็นหนึ่งในบอสเรือธงเหมือนกันนะเพราะมันเป็นบอสเรือธงของภาคแรกเว้ย เซเลกิออสโอ้โหมังกรเขี้ยวดาบ คุ้นๆวะไอ้ดาบตรงนี้มันคุ้นๆไหนสิ เอ้ย <laughs> คุ้นๆยังไงไม่รู้แต่นึกไม่ออกว่ามันมาจากอะไร เออ แล้วก็พูดถึงคอนเทนต์เล่นไปเรื่องของผมนะครับนะ ที่ผมลงไปแล้ว part หนึ่งคือ X ไม่ใช่ X หรอก Mighty Action X ที่ผมเพิ่งบังเอิญไปเจอมานะก็ บอกเลยว่าด่านสุดท้ายนะมันย้อมแมวใช่ มันย้อมแมวด่านสุดท้ายโคตรย้อมแมว มันทำผมผิดหวังมากเลยจากที่แบบ เฮ้ยมันต้องสนุกมากแน่ๆมันคือแบบด่านสุดท้ายของX ไม่ใช่ X พูดผิดมันคือด่านสุดท้ายของMighty Action X มันต้องเป็นด่านที่เขาตั้งใจทำสุดๆแน่ๆแต่ไม่ใช่ครับด่านสุดท้ายมันคือด่านบอสชัดๆเพราะว่าด่านสุดท้ายที่มันชื่อว่า Endless นะมันคือด่านสุดท้ายจริงๆเว้ยด่าน Endless มันทำให้ผมผิดหวังมากเพราะมันคือด่านสองที่ย้อมแมวมามั้งอ่ะ <laughs> ใช่มันเป็นด่านสองที่ย้อมแมวมาผมโคตรเศร้าเลยอะที่แบบโอ้โห คือแบบผมแบบอุตส่าห์เล่นเว้ยผมนึกว่าผมจะได้เจออะไรแปลกๆมันแค่ด่านสองที่เป็นตอนกลางคืนแค่นั้นเลย แค่นั้นจริงผมบอกผมผิดหวังมาก คือแบบผมคาดหวังว่าผมจะได้เห็นแบบ ด่านสู้บอสเท่ๆด่านสู้กับไวรัสบัตเตอร์ หรืออาจจะเจอ Mighty Action X ที่เป็นโบโตร Mighty Action X ที่เป็นของเกนมุ หรืออาจจะเจอ Dangerous Zombie ที่แบบโผล่มาอะไรเงี้ยให้ผมแบบ แบบอินๆหน่อยอะไรเงี้ยกล้าไม่ได้เว้ยผมไม่เจออะไรเลยนอกจากบรรยากาศกลางคืนกลางคืนค่ำๆหรือผมอาจจะต้องไปเล่นให้ได้ทุกดาว เอ๊ะผมว่าผมครบไปนะทุกดาวเลย เออ เพราะว่าผมก็เล่นครบนะ ใช่ ระหว่างนี้ก็ดูผมเดินเล่นไปแล้วกัน ตรงนี้มาก็มาทำไม ตรงถ้ำดาบเนี่ย จะให้ใช้เหรอ ขุด อ่ะฮะ หรือว่า อะไร Dark Stone Dark Pie หรือว่าเขาจะให้เรา craft ดาบที่เป็นชิ้นส่วนดาบของไอ้นี่ คือมันมีเนื้อเรื่องนะเว้ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันเคยมีคนเล่าให้ผมฟังอยู่ ไหนคนหนึ่งสิได้เยอะไหม ถ้าได้เยอะก็ดีมากเลย จะได้ craft ดาบนี้ไม่ใช่แทนดาบ Gammoth เพราะว่าผมไม่เคยทำ นี่ปะ Dark Pie ไม่ใช่ จัดเรียงสิ จัดเรียง หาอะไรสักอย่างที่ดูเป็นก้อนหิน <laughs> ไม่เจอ มันคืออะไรวะ นี่ป่ะ ไม่ใช่ นี่ไง Dark Pie ไหนลองไปที่ร้านค้าสิ ไปที่คาบของสิ เผื่อจะได้ดาบน้ำแข็งโหดๆอันใหม่มาสักอันหนึ่งที่ไม่ใช่ดาบของ Gammoth เฮ้ย นี่ไง ธาตุมังกร โอ้โห จูบเลยธาตุมังกร แต่ว่าถ้าถามว่าได้ใช้ไหมก็น่าจะได้ใช้แหละ อ๋อ Dark Stone คือรูปไข่ อ๋อ แล้ว Dark Pie จะหาจากไหน เออ Dark Pie จะหาจากไหนอีกอะคงไม่เล่นดาบ Gammoth ต่อแหละ เพราะว่า ไปธาตุน้ำแข็ง ใช่ แล้ว Dark Pie หาจากไหนวะ ขุดอีกเหรอ ขุดได้วันละครั้ง quest ละครั้งเหรอ แบบทำ quest เสร็จแล้วมาขุดต่อเนี่ยหรือเปล่าวะ ขุดได้ไหมเพื่อน ขอขุดได้ไหม มันเขียนว่าอะไรอ่ะ มันบอกว่าให้กลับมาในพรุ่งนี้ นะมันต้องกลับมาในพรุ่งนี้ ทั้งที่ดาบมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วดาบมันไม่ได้หายไปด้วย คือแบบ ไอ้ดาบมันก็อยู่ตรงนี้นะ คือแบบต้องรอ ต้องรอทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน งั้นผมว่า โอเค งั้น part นี้ก็ ปิดคลิปตรงนี้แหละ พื้นที่สวยๆ ตรงนี้ พร้อมกับชุดของผมกับแมวที่สีโดดเด่นซะเหลือเกิน <laughs> ใช่ โอเค งั้น part นี้ก็เท่านี้กันครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ บ๊ายบาย ไปละ